ลดพุงใน สาม วันแค่ขยันทำสิ่งนี้จริงๆแล้วร่างกายเรามีการลดพุงโดยอัตโนมัติอยู่แล้วนะ แต่เราไปขัดขวางดังนั้น ข้อที่หนึ่งทานมื้อเช้าเมื่อหิว ปกติร่างกายเราจะเปลี่ยนไขมันเป็นพลังงานรอตั้งแต่ตีสี่เลย ดังนั้นตื่นมาอย่าเพิ่งทานอาหารเช้า ดื่มน้ำแล้วไปออกกำลังกายก่อนเลย หลังกลับมาถ้าเกิดหิวค่อยทานมื้อเช้า ข้อสองทานมื้อสุดท้ายก่อนหกโมงเย็นอ้าวทำไมต้องทำแบบนั้น ก็ปกติหลังเลิกงานเราไม่ค่อยทำอะไรใช่ไหม ดังนั้นถ้ายิ่งเรากินอาหารมื้อเย็นเยอะ เราก็ยิ่งอ้วน ดังนั้นมื้อเย็นแนะนำเลยสลัดอกไก่ทูน่าหน้าไฟอ่อนๆ ปลานึ่งปลาเผากับผักสด ส้มตำไก่ย่างแบบนี้นะครับ ข้าวแป้งน้ำตาลจะน้อย ข้อที่สาม งดอาหารหลังหกโมงเย็น ร่างกายจะได้มีเวลาในการเบิร์นไขมันเก่าเนี่ยหลังหกโมงเย็นจนกระทั่งถึงมื้อเช้าของอีกวันหนึ่ง ดังนั้นถ้าทำสามข้อนี้พุงยุบใน สาม วันให้เห็นจะจะแน่นอน แต่ถ้าระบบเผาผลาญคุณไม่ดี แล้วตัวคุณเองก็ไม่ได้ชอบดื่มกาแฟ ลองทานแอสตาเซนทินผสม คิว เท็น แอสตาเซนทินจะช่วยให้ทำให้คุณแก่ช้าลง ส่วน คิว เท็น จะช่วยให้ทุกเซลล์ในร่างกายของคุณนะ เผาผลาญพลังงานเป็น เอ ที พี ได้ดีขึ้น สนใจราคาพิเศษพิมพ์ ซี เอฟ